สวัสดีค่ะ วันนี้ทีเคมาแชร์สูตรทำหมูปิ้งนะคะ เป็นสูตรที่ทีเคดัดแปลงมาจากนายแทนนะคะ อร่อยง่ายๆสไตล์นายแทน เดี๋ยวทีเคจะลงลิงก์คลิปอันนั้นของนายแทนเอาไว้ให้ที่ description box ด้านล่างด้วยนะคะ มีความแตกต่างกันนิดหน่อยเนาะ ก็วันนี้จะเตรียมให้ดูเลยตั้งแต่ต้นจนจบนะคะ สิ่งที่ไม่ได้ทำให้ดูก็คือวิธีการหั่นหมูนั่นเองนะคะ เดี๋ยวเราไปเริ่มจากวิธีการเตรียมไม้เลย ก่อนที่จะทำใดๆนะคะ ให้เอาไม้เนี่ยไปแช่น้ำเอาไว้ก่อน เพราะว่าเวลาเราเอาไปปิ้งเนี่ย ไม้จะได้ไม่ไหม้นะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนี่ยเขาจะได้ไม่ดูดซับความชุ่มชื้นของเนื้อหมูเนี่ยไปที่ตัวไม้ด้วย หมูมันก็จะยังคงความชุ่มชื่น เด้งดึงนะ เนื้อหมูก็เป็น part ที่เรียกว่า shoulder นะคะ หรือว่าสันคอหมู ก็จะเป็นส่วนที่มีติดมันเยอะนิดนึงนะ เวลาเอาไปปิ้ง รวมกับเนื้อที่เป็นสีแดงเนี่ยเขาก็จะคงความนุ่มนะคะ มีรสชาติที่อร่อยมากยิ่งกว่า ไม่งั้นก็จะเป็นแบบแห้งๆ นึกออกไหม แล้วก็หั่น แล้วก็เตรียมไว้ที่ใส่เข้าไปใน Ziploc bag นะคะ เพราะเดี๋ยวเราจะไปนวดไปหมักกันในนั้น เสร็จแล้วเนี่ยขั้นตอนต่อมาก็ใช้น้ำมันนะคะ Canola Oil สัดส่วนอยู่ที่เท่าไหร่ลงไว้ที่ให้ที่ description box ด้านล่างนะคะ ทีเคใช้ Canola Oil ใส่ลงไป ก็ถ้าหากว่าเนื้อหมูที่อยู่ใช้ไม่มีมันเยอะขนาดนี้เนี่ย ก็อาจจะต้องเพิ่มสัดส่วนเข้าไปนิดนึง แต่ว่าถ้าเป็นใช้เนื้อหมูที่ติดมันขนาดนี้ ทีเคก็แนะนำให้ทดลองตามสูตรของ ทีเคดูก่อนนะคะ ถัดมาเป็นเกลือ เนื้อหมูเมื่อหมักกับเกลือแล้วก็น้ำมันแล้วเนี่ยจะช่วยทำให้เนื้อหมูมีความนุ่มมากยิ่งขึ้นนะคะ ในขั้นตอนนี้เราก็จะต้องทำการนวดให้ทั้งน้ำมันแล้วก็เกลือเนี่ยเข้าไปสู่เนื้อหมูให้ได้มากที่สุด ทีเคนวดอยู่ประมาณ 5-10 นาทีได้อะประมาณนี้นะคะ ดูเอาให้น้ำมันเขาที่เราเทลงไปเนี่ยมันหายเข้าไปในหมูทั้งหมดนะ พอเสร็จขั้นตอนนี้ปุ๊บเนี่ยเดี๋ยวเราก็เอาไปแช่ตู้เย็นแล้วก็มาเตรียมทำน้ำหมักกันนะคะในส่วนของซอสหมักนะคะ รากผักชีกับกระเทียมนะคะ ถ้าหากว่าใครมีพริกไทยที่เป็นเม็ดก็เอาไปตำในพร้อมกันกับกระเทียมกับรากผักชีนะคะ ส่วนใครที่อยู่ที่เมืองนอกหารากผักชีไม่ได้ ใช้ก้านผักชีแทนได้ค่ะ ตำให้ละเอียดเสร็จแล้วก็ใส่น้ำตาลปี๊บลงไปด้วย ทีเคใช้เป็น palm sugar นะคะ ตามด้วยนะคะพริกไทยขาวแล้วก็พริกไทยดำในสัดส่วนที่เท่าๆกันนะคะ ถัดมานี้เป็นสูตรเด็ดจริงๆที่ DK สนใจอยากจะลองทำตามสูตรของคุณแทนนะคะ เนื่องจากว่าคนอื่นทำเนี่ยไม่เห็นมีใครใส่เลยลูกอันนี้ นั่นก็คือลูก ผักชี นะถ้าหากว่าใครหาได้เป็นเม็ดก็เอาไปคั่วซะก่อนแล้วค่อยเอามาตำนะคะ แต่ว่า TK หามาเป็นสำเร็จรูปแบบนี้อยู่แล้วก็ถึงได้เอามาใส่รวมในขั้นตอนนี้ แล้วก็เติมเกลือเข้าไปอีกเล็กน้อยนะคะ น้ำตาลทราย น้ำตาลทรายนี่ใส่มากไม่ได้นะ เพราะว่ามันจะทำให้หมูเนี่ยไหม้เร็วยิ่งกว่าใช้น้ำตาลปี๊บนะคะ หลังจากนั้นก็คลุกเคล้าให้ทั่วกันตำไปให้ละเอียด เสร็จจากขั้นตอนนี้เนี่ยเดี๋ยวเราก็เริ่มใส่ พวกของเหลวกันนะคะ เริ่มต้นด้วยน้ำกะทิ น้ำกะทิ 1 กระป๋องแยกเป็น2ส่วนนะคะ เขย่าให้เขารวมกันแล้วแยกเป็น2ส่วน ส่วนที่เอามาหมักหมูกับส่วนที่จะเอาไว้ทาหมูตอนที่เราปิ้ง น้ำกะทินะคะ คนให้เขาเข้ากันเสร็จแล้วก็ตินซอยซอสหรือว่าซีอิ๊วขาวนั่นเอง นะ ในส่วนของเหลวที่เหลือเนี่ยก็จะมีซีอิ๊วขาวนะคะ ซอสหอยนางรม ในอัตราส่วนที่เท่าๆกันนะคะ แล้วก็อย่างสุดท้ายเนี่ยก็จะเป็น black soy sauce นะ ตัวนั้นเนี่ย อันนี้นะคะ อันนี้หัวจุกเขาจะเป็นสีส้มเนาะ ตัวนี้เนี่ยจะเป็นตัวที่ทำให้สีสันของหมูเมื่อเวลาปิ้งออกมาแล้วเนี่ย สีสันน่ารับประทานมากยิ่งขึ้น นะคะ คนให้เขาเข้ากันของ TK เนี่ย น้ำตาลมันไม่แตกนะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวจบจากขั้นตอนนี้ TK ก็จะต้องเอาไปปั่นนิดนึง แต่ว่าถ้าใครไม่มีปัญหาเรื่องนี้ก็ ต่อไปก็เอาไปหมักหมูได้ตามนี้เลยค่ะ นะ สิ่งสุดท้ายที่ใส่ลงไปนะคะ ก็คือแป้งมัน นะ อันนี้ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่ช่วยทำให้หมูนุ่มนะคะ ไอ้สูตรเวลาเขาหมักเนื้อหมูทำผัดซีอิ๊วทำราดหน้าอะไรเงี้ย ก็จะเติมแป้งมันลงไปนะคะ ก็จะทำให้หมูมีความนุ่มมากยิ่งขึ้น นะ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็เอาไปใส่รวมกับหมูที่เราหมัก กับน้ำมันแล้วก็เกลือเอาไว้ในขั้นตอนแรกกันค่ะ เสร็จแล้วเราก็เทซอสหมักนะคะ ลงไปรวมกับในถุงหมูเนาะ แล้วก็ขยำต่อไปเรื่อยๆ 15 นาที 20 นาทีก็ได้นะคะ ทั้งคืนนวดกันจนเมื่อยอะ ในขั้นตอนนี้เนี่ย ถ้าหากว่าอยู่นวดซะจนมันเข้าเนื้อหมูได้เป็นอย่างดีแล้วเนี่ยนะคะ จะไม่จำเป็นต้องรอข้ามวัน ไม่ต้องรอหมักข้ามวัน ทิ้งไว้ 2-3 ชั่วโมงใดๆก็ตามเนี่ย ถ้าหมักแบบนี้เรานวดไปเรื่อยๆ 15 นาทีถึง 20 นาทีเนี่ย สามารถเสียบไม้แล้วก็นำเอาไปปิ้งได้เลย เข้าเนื้อแน่นอนนะ แต่ว่าต้องขยำเลยนะคะ ให้มันเข้าเนื้อจริงๆนะ เสร็จแล้วเราก็ไปจุดเตาค่ะ เดี๋ยวไปตั้งเตากันนะคะ ในขั้นตอนของการย่างหมูนะคะ เราก็ใช้ไฟอ่อนเนาะ แล้วก็เกลี่ยความร้อนให้สม่ำเสมอนะคะ ส่วนการย่างหมูนะคะ ข้างหนึ่งเนี่ยใช้เวลาแค่ 2-3 นาทีก็สุกแล้วนะ เพราะฉะนั้นทีเคไม่แนะนำให้เดินหนีจากหน้าเตาไปนะคะ เพราะใช้เวลาไม่นาน อีกอย่างหนึ่งคือถ้าเนื้อหมูมันไหม้แล้วอะมันทานไม่อร่อยเนาะ แล้วมันก็ไม่ดีต่อสุขภาพด้วยนะคะ ย่างไปให้สุกทั้งสองด้านนะ ด้านหนึ่งใช้เวลาไม่มากอย่างที่บอกนะคะ ในขั้นตอนสุดท้ายนะคะ หลังจากที่หมูสุกทั้งสองด้านแล้วเนี่ย เราก็จะมาทาน้ำกะทิกันเนาะ จำได้ไหม น้ำกะทิส่วนแรกเอาไปหมักหมูนะคะ ส่วนที่เหลืออีกครึ่งหนึ่งเนี่ย เราก็เอามาทาบนเนื้อหมูกันนะคะ อันนี้เนี่ยก็จะยิ่งช่วยทำให้เนื้อหมูมันนุ่มขึ้นไปอีก แกมันหอม มันสุดๆจริงๆอะ ข้างบ้านนี่เดินมาถามอะว่าแบบอยู่ย่างอะไรอะ ฉันก็เลยส่งไปให้สัก5ไม้นะคะ เดินกลับมาถามแบบจะต้องขอเรซิปีนู่นนี่นั่น คุยกันควันขโมงโฉงเฉงนะ ทาให้ทั่ว2ด้านนะคะ เสร็จแล้วก็พลิกไปเรื่อยๆ จนกระทั่งน้ำกะทิเนี่ยมันหายตัวไป มันหายเป็นขาวๆแบบเนี้ย มันซึมเข้าสู่เนื้อหมูไปนะคะ สุดๆของสุดๆจริงๆ ถ้าใครอยากจะแนะนำ อยากจะลองทำ ทีเคแนะนำให้ทำตามสูตรของ ทีเคเป๊ะๆก่อน แล้วก็ค่อยไปปรับเปลี่ยนครั้งหน้า ถ้าหากว่ามันหวานไม่พอ มันเค็มไม่พอนะคะ ก็ขอบคุณมากๆเลยที่เข้ามารับชมคลิปของ TK ในวันนี้นะคะ Channel ของ TK เนี่ยก็มีหลากหลายนะ มีเรื่องความงามนะคะ มีแม่และเด็กประปรายนะ เดี๋ยวนี้ตอนนี้ลูกโตแล้วเราไม่ค่อยได้ทำคลิปเกี่ยวกับแม่ลูกนะคะ แล้วก็มีทำอาหารด้วยนะ แล้วก็ TK นะคะ มีผลิตภัณฑ์เป็นของตัวเอง เป็นแผ่นซิลิโคนนะคะ ที่มี texture ตะปุ่มตะป่ำแตกต่างกันไปเนี่ย ไว้สำหรับช่วยในการล้างแปรงแต่งหน้านะคะ ทำมาจากซิลิโคนชั้นดีที่สุดเท่าที่จะหาได้ในโลกนี้นะ ออกแบบเองเป็นแบรนด์ของ TK เองนะคะ ชื่อว่า Tattle Tale ก็อยากให้เพื่อนๆได้ไปทดลองใช้กันนะคะ ฝากสนับสนุนแบรนด์ Tattle Tale น้อยๆของ TK ด้วยนะคะ ใครสนใจติดต่อได้ตามไลน์ที่เห็นบนหน้าจอนี้เลยค่ะ สำหรับวันนี้ TK ฝากเอาไว้เท่านี้แล้วเจอกันคลิปหน้า วันนี้ไปแล้วสวัสดีค่ะ